ลุมแท็กซี่
ร้านอื่นเขา 20 บาท
กับข้าวข้างทางค่ะ
มันกินบ่อิ่มได้นะ ร้าน
เก็บของอร่อยอร่อย
ส่วนมากร้านทั่วไปข้าว 20 บาทกินไม่อิ่มเลยอันนี้ข้าวไม่อั้นเจ้าจะกินได้เพราะหวด
อร่อยอร่อยแถวนี้ของกินเยอะแยะเลย
ได้ไหมก้อย
ได้ พา เที่ยวชม วิวข้างทาง แถวนี้เขาเรียกอะไรนะพ่อ
แก้ว
ฮะกิ่งแก้ว
แก้วซิตี้
กิ่งแก้วซิตี้ มาที่ไรก็จำไม่ได้สักที เที่ยวชมดูบรรยากาศ แก๊สหมดค่ะพี่น้องเอ้ยยายจะไปเติมแก๊สก็เลยแวะมาดูพี่เขากิน ข้าว กินก้อย ยายก็กินกับพี่ๆเขาไม่ได้หรอก กินไม่เป็น ก้อย ก้อยสด มีกวางให้ดูด้วย
กวางเรนเดียร์